น้องเกลกินขนมจีนของโปรด ถูกถามอร่อยไหม คำตอบแอบพีคทำฮากันสนั่น
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
น้องเกลกินขนมจีนของโปรด น้องเกลถามอร่อยไหม
ถูก กินขนมจีนของโปรด
คำตอบถูกถามอร่อยไหม
แอบพีช ทำฮากันสนั่น
คำตอบเสิร์ฟความสดใสให้หัวใจได้กระชุ่มกระชวยกันอีกแล้ว
เสิร์ฟความสดใสให้หัวใจได้กระชุ่ม
สำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของซุปตา แม่ชมอาริยา กับน็อตวิศรุต ที่ไม่ว่าจะมีโมเมนต์ไหนๆ ก็ทำเอาคนดูได้ยิ้มตามกันอยู่เสมอ ล่าสุดน้องเกลได้กินขนมจีนของโปรดอย่างอร็ดอร่อย โดยแม่ชมได้ป้อนให้กินอย่างอิสระเต็มที่ ซึ่งทำเอาเส้นขนมจีนติดตามเส้นผมและใบหน้าของน้องน้อยเต็มไปหมด แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการกินของน้องเกล เพราะเธอยังคงหยิบเข้าปากต่อได้เรื่อยๆ และเมื่อถูกถามว่าอร่อยไหม น้องเกลก็ตอบสั้นๆทันทีว่า เข้มพร้อมกับหัวเราะกรุบๆให้อีกหนึ่งที งานนี้ทำเอาแฟนๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ถึงกับเข้ามากดไลค์กันสนั่น ทั้งยังบอกด้วยว่ากิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ทั่วร่าง น้องเกลไปหมดแล้วจริงๆจ้า ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ